สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
เฮ็ดเล็บบ่แล้ว ว่าให้หนูสามร้อยบ่หนูให้ตีบแล้วร้อยนึงครับ
อันนี้กับข้าวพิเศษนะครับผม
พิเศษ
กับข้าวพิเศษนะครับนี่จากเชฟเอมนะครับ
ปันกันกับหนูนั่นล่ะ
กับทีมงานครับโอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ช่างทำเล็บค่ะ
ช่างทำเล็บมาอีกแล้ว
แสดงว่าแดนแดนเซอร์บ่ทันได้มาฮอดแม่นบ่เนี่ย
บัวแดนเซอร์ท่านมาอยู่
พี่หนุ่ยกับพี่จอยมาแล้วนะครับ สวัสดีครับกระบับไก่ขายตรงไหนวันนี้กระบับไก่
นี่นี่ตรงหน้า
วันนี้ตรงข้ามเซเว่นครับ
ตรงข้ามเซเว่น
ตรง
ใช่
เลยพี่น้อง
ข้ามเซเว่นครับ
ค่ะตรงข้ามเซเว่นเลยไป
ผ่านไปผ่านมาแวะเลยครับ
ได้ค่ะ แวะเลยค่ะแวะ
ราคาเป็นกันเองอร่อยแซ่บ
มีชีสด้วยวันนี้ มีชีสด้วย
โอ้
ใครใครสิเมาเรียกน้องๆกับเชิญ
แมนผู้ใด
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
เออ
สิเมา
เชิญเลยให้น้อง
เชิญเลยเชิญเลย
โอ้ย
เมาเลี้ยง
มันเปลี่ยนไปเถิงแล้ว
เหมาเลี้ยงน้องๆโอ้ยพอได้ช่วยเต็มเต็ม
นี่ยัง
นี่แรงกันนั่นแหละ
ค่ะยากแล้วบังไฟอยู่
มาเด้อกับ อันนี้ อันนี้สุกแล้วใช่ไหมนี่เอ็ม
โอ้จ้าพ่อเกิดใส่ใบกะเพรา
อืมชิมก่อนนะครับ ชิมก่อน
เอาเบิ้งรถเฮ็ดเป็นหยังตั้งแต่ได้ยี่พอซิมมัน
อืม
หมอ
เฮ้ย เกือบเข้มได้
กับเข้ม
เอาน้ำ
เอาน้ำใส่
เอาไปเอาไปผู้ใดเข้าห้องน้ำเป็นเสียง
หนูมันมัก นี่เราก็ตักใส่กระมังไว้โลดไอ้เอากระทะ
อืม อร่อย
แม่นุ่ยไปอาบน้ำบุญแล้วบุญย่างขามฟังไปอาบรถ โอ้ยอันฉันเอา
ยากยังดีๆว่า
สำบายปานใดถามว่าได้ย่างเราบายบาย
ใครเนี่ยใครแน่ใครแน่แต่ยางไปหากินของฟรีแล้วยางอยู่ในวัดได้ลงท่านยางไก่ไปได้
บาย
อย่าบอกใส่มันเขาก็ดู
กะยาง
ไกลไปแล้วก็ไปเห็นมั้ง
ไก่ไปได้กัน
ต่อแถวโจรมาได้ก็เอา
อยากเฮ็ดอยู่ได้แต่วันบ่ว่าง
ไปหาข้าวเดียว
หาข้าวเดียวเพื่อน
หนูได้แนวหาขามาใหม่อย่างดี
บอก
ทักมองได้นั่งอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อีหลี นั่นน่ะมองเงินมองเขาเจ้าจอดรถหั่นน่ะเตรียมน้ำทาเรียบร้อย
ไปไปสิย่างไป
เตรียมน้ำทาเรียบร้อยก็ยัง
เฮ็ดฟรีเนาะ
เอฟฟี่มาสั่นโอ้ก็ดีแท้
เฮ็ด
แล้วบอกซื้อๆเห็นแล้วแล้วก็ได้ให้คือเก่าแล้วบ่ทันเห็นแล้วก็จ่ายแล้วห้าสิบบาท
ไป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 เฮ็ดเล็บก่อน
เฮ็ดคิวสองบ่เฮ็ดก็ลองเบิ่ง
เที่ยวไหนเฮ็ดเล็บไปแล้วบ่อยู่ไหนมันแดดบ่แดดบ่น่ะ
บ่เด้อนะนะคุณแม่คุณ
โอ้เต้นพุ่นน่ะ
แม่นมันสิใหญ่มานี่
ใหญ่มาพี่ดีกว่านี่มันจังห่ม
บ่มีหม้องให้นั่งนี่แล้ว
โอ้เอาฝุ่นไปฝุ่นก็ได้ซั่น
ยืมมานั่นผู้ใดซั่น
บ่ต้องยืม
ผู้ใดมีมาก
บ่ต้องยืม
โอ้ยเก่งเห็นไหมผู้เฮ็ดเวทีกัน
อ้ายเก่งแล้วเนาะ
มานํไปเฮ็ดเล็บนี่สิว่าบ่เฮ็ดจังไดราคาน้ำสาอันแม่นเดี๋ยวย่อ
ใส่โอ้ คือมาแถวนี่แหมยกมาพี่ยกมาพี่ยกมาพี่ เดี๋ยวรอแดนเซอร์มา อยู่นี่แหละ เดี๋ยวแดนเซอร์ก็มา ร้อยกว่าคนนุ่น
แม่นใช่ไหมใช่ไหมป๋า
แล้วก็
แม่นแม่นแม่นบ่จ้า
แมนเดี๋ยวแดนเซอร์ก็มา รถรถคอนวอยรถเลยเป็นสิบคันหุ่นเขากำลังออกมาไกลสิฮอดละ
จ้าจ้า
รอแป๊บ
เก้าอี้อยู่ไสบ้านนี่
อ้าวตัวเป็นแม่ค้าตัวไม่เก้าอี้ตัวก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
โอ้ยมันก็ต้องมีล่ะแม่
เออ
ต้องหาล่ะแม่
บ่มีก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
จะมีแม่ค้าจะไปเลาะยืมหน้ายืมหลังจังได เขาบ่มีดอก
ยายเอ้ยจะมันไม่มีเนาะจำบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
เออ มีแต่อันนั้นแล้วเขาสิตำ <laughs>
ศาสตร์เจ้าของมีมา
เออ
อะไรนี่ยังมาก็มีศาสตร์ยายเอ้ยอย่างมันคนอะไร
อยู่ใกล้ๆเซเว่นนะครับวันนี้ครับ แม่ค้าก็ไม่หดเก้าอี้บ่เฮ็ดแม่มันดอก พูดพี่น้องอู้ กำลังใจทีมงานครับ แม่ค้าก็บ่มีฮอดเก้าอี้ บ่ผ่าน เออ โอ้ยบ่มีฮอดเก้าอี้เก้าหยัง มาถ่ายนี่ดีกว่า พูดทางนำมื้อแลงหั่นแกงเห็ดครับพี่น้องแกงหน่อไม้เห็นบ่
แกงหน่อไม้ค่ะ
โอ้สุดยอด
จักผู้ใดมาถิ่มไว้หันเสียดายก็เลย หวานเอา ผู้ใดเอาหน่อไม้มาให้ก็บ่ปาก ก็คือบักเขือ คือบักเสีย
พู้น วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยครับพี่น้องครับ ปลอดโปร่งห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ มากันหลายๆพี่น้อง มาให้สังกะสีแตกเลยครับมื้อแลง ไปยืมมาจนได้เนาะ
ร้อยหนึ่งไม่มีแล้วสมัยนี้ พัดตบเท้าให้ย่างเดียวกันเฮ็ดย่างเดียว
ไปยืมมาจนได้เนาะ
พูดว่ามันจะใส่
มาแต่ไส
ร้านค้าอัน พี่พี่ยังก็คือพี่พี่นุ้ยบ่
ผู้ใด
แม่นบ่เพิ่นซื้อนุ้ยเห็นบ่
จักหลิว
โอ้เพิ่นซื้อหน่อย
เอาตีลงเลยแม่นบ่
ซื้อหน่อยจ้าจ้าจมเลย
อ่าพี่น้องครับ โอ้
เตือนตุ๊กแกผีบังคับ บังคับเฮ็ดเล็บ
อิหยังเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจึงแซ่นี่ เดี๋ยวพี่น้อง
ตุ๊กแกผีบังคับเฮ็ดเล็บ ไม่ไม่ได้พ่อกันหลายเดือนแล้วเนาะ
โอ้ยเป็นปีแล้ว
โอ้ยหก หกเดือน
หกเจ็ดเดือน
หกเดือนสิบ
เฮ็ดเล็บนอกสถาน
เฮ็ดเล็บ เฮ็ดเล็บแบบลั่นทุ่ง เฮ็ดเล็บแบบลั่นทุ่งครับพี่น้องครับ
ลั่นทุ่ง
แต่นั่งเฮ็ดดีๆเลยเคยเคยเฮ็ดนำนางเทื่อหนึ่ง
นางเฮ็ดดีบ่ แต่แต่ การใช้เฮ็ดเล็บจ้ะ
เคย เออเฮ็ดเล็บ สวัสดีพี่น้องครับผม
เปอร์เซ็นต์ไอ้เวทีเฮาจะเปอร์เซ็นต์แล้วกันใช่
น่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ละ เหลือประดับแล้วก็ติดไฟ อย่างละยี่สิบ
อย่างละยี่สิบ
อืมอย่างละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เต็มร้อย
มื้อนี้มีคนมาหานางเฮ็ดเล็บนอกสถานที่จ้ะมื้อนี้
แม่น
หาเก้าอี้มาพร้อม
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอเฮ็ดเล็บก่อนนะครับอยู่ใกล้เซเว่นนะครับ รถบัสที่มาจอดแถวนี้แล้วบ่บ่อยาก
แม่น รถบัสบ่ทันละฮอด
อุ้ยฝุ่น
เมียขับมอไซค์นำ แน่นอนเถอะวะ
เดี๋ยวแม่สุภาพก็มาเฮ็ด
นี่นี่คนทำเล็บค่ะนอกสถานที่ค่ะใช้บริการได้นะคะ
เดี๋ยวแม่สุภาพก็มาเฮ็ดคิดว่า แม่สุภาพมัก
โอ้ยฮ้อน สร้างก็สร้างขี่ฮ้อนเด้อค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ครับนี่คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับ
ยังก็ ฮะ
มากันหลายๆค่ะพี่น้อง